Pattaya Dinosaur Kingdom สวนไดโนเสาร์พัทยาแลนด์มาร์คใหม่ล่าสุดแห่งเมืองพัทยา สวนไดโนเสาร์พัทยาไดโนเสาร์ที่นี่ขนาดเท่าของจริง เคลื่อนไหวได้ร้องได้ทุกตัวเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในโลกล้านปี เด็ก ความสูง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ราคา หนึ่งร้อย บาทบวกแถมฟรีบัตรกิจกรรมขี่ไดโนเสาร์หนึ่งสิบท่านความสูงต่ำกว่า เก้าสิบ เซนติเมตร เข้าฟรีไม่รวมค่ากิจกรรมภายในสวน ผู้ใหญ่ราคา หนึ่งร้อย บาท อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเข้าฟรี เปิดให้บริการทุกวันเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา จำหน่ายบัตรรอบสุดท้ายเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที